10 วิธีจัดการกับความโกรธ ก่อนมันจะย้อนมาทำร้ายเรา จัดการกับความโกรธ นับเป็นสิ่งที่มีความสำคัญต่อสุขภาพทั้งร่างกายและจิตใจ และส่งผลต่อความสัมพันธ์กับผู้อื่นเป็นอย่างมาก ฉะนั้น มาเรียนรู้วิธีการควบคุมอารมณ์โกรธกัน ก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายเกินไป ความโกรธคืออะไร ความโกรธคือการโต้ตอบตามธรรมชาติต่อภัยคุกคามต่างๆที่เรารับรู้ได้ ซึ่งนั่นจะทำให้ร่างกายหลั่งสารอะดรีนาลีนออกมา ทำให้กล้ามเนื้อตึงตัว หัวใจเต้นเร็ว และมีความดันโลหิตพุ่งขึ้นสูง ความรู้สึกจะเกิดขึ้นรุนแรง ใบหน้าจะมีเลือดสูบฉีดจนเป็นสีแดง และความโกรธจะกลายเป็นปัญหา ถ้าเราไม่สามารถควบคุมมันเอาไว้ได้ ความโกรธอาจไม่ใช่เรื่องแย่ก็ได้ ความรู้สึกโกรธอาจไม่ใช่เรื่องที่แย่เสมอไป เพราะความโกรธอาจจะช่วยให้ใครๆรับรู้ถึงความวิตกกังวลของคุณได้ ซึ่งจะช่วยป้องกันไม่ให้คนอื่นเข้ามาเหยียบย่ำคุณได้ นอกจากนี้ ยังกระตุ้นให้คุณทำอะไรในทางที่ดีด้วย สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ คุณต้องจัดการกับความโกรธให้ถูกวิธี วิธีจัดการกับความโกรธ เวลาที่มีความรู้สึกโกรธขึ้นมานั้น คุณก็ควรจัดการความโกรธนั้นด้วยวิธีดังต่อไปนี้ 1. คิดก่อนพูด ในช่วงที่เรากำลังมีอารมณ์เดือดดาลอยู่นั้น เราอาจจะพูดจาอะไรที่ฟังดูรุนแรงออกไปได้ง่าย ซึ่งนั่นอาจจะทำให้เราต้องมานั่งเสียใจในภายหลังก็ได้ ฉะนั้นก็ใช้เวลารวบรวมความคิดสักแป๊บหนึ่ง ก่อนจะพูดอะไรออกไป รวมทั้งให้คนอื่นๆ ที่อยู่ในเหตุการณ์มีโอกาสได้ทำแบบเดียวกับคุณด้วย 2. เมื่อรู้สึกสงบ ค่อยแสดงความโกรธ ทันทีที่คุณคิดได้แล้ว ก็แสดงความขับข้องใจของคุณออกไปอย่างแน่วแน่ แต่ไม่ใช่ในแบบที่ท้าตีท้าต่อย ระบุความกังวลและความต้องการของคุณออกไปให้ชัดเจน และตรงไปตรงมา โดยไม่ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกเจ็บ หรือพยายามควบคุมอีกฝ่าย ให้อยู่ภายใต้ความเดือดดาลของคุณ 3. ออกกำลังกายบ้าง กิจกรรมที่ได้ใช้ร่างกายนั้น สามารถช่วยลดความเครียด ที่อาจก่อให้เกิดเป็นอารมณ์โกรธขึ้นมาได้ ฉะนั้น ถ้าคุณรู้สึกว่าอารมณ์กำลังทวีความรุนแรงขึ้นมาแล้วก็ ออกไปเล่นทันที หรือวิ่งซะ หรือทำอะไรอื่นๆ ที่ได้ใช้ร่างกาย และสร้างความเพลิดเพลินให้กับคุณได้ 4. ขอเวลาสงบอารมณ์ การขอเวลาสงบอารมณ์ ไม่ได้มีไว้ใช้กับเด็กที่ชอบอาละวาดเท่านั้น ฉะนั้นก็ขอเวลาพักใจสักหน่อย ในช่วงที่ดูเหมือนจะมีเรื่องเครียดๆเกิดขึ้น การได้สงบสติอารมณ์คนเดียวเงียบๆ อาจช่วยให้คุณรู้สึกพร้อมที่จะรับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้ โดยไม่ต้องเกิดความบาดหมางหรือความโกรธ 5. หาวิธีแก้ไขที่เป็นไปได้ แทนที่จะมุ่งความสนใจ ไปที่สิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกโกรธ ก็คิดหาวิธีแก้ไขปัญหาในเรื่องนั้นก็จะดีกว่า ห้องนอนรกๆ ของลูกน้อยทำให้คุณเป็นบ้าใช่ไหม ปิดประตูซะ คนรักมาดินเนอร์กับคุณช้าเป็นประจำหรอ ก็ขยับเวลาดินเนอร์ออกไปให้ช้าขึ้นไปอีกนิด หรือตกลงกันว่าต่างคนต่างกินในวันธรรมดา จงเตือนตัวเองเอาไว้เสมอว่า ความโกรธไม่ได้ช่วยอะไรให้ดีขึ้น มีแต่จะทำอะไรอะไรให้แย่ลง 6. ใช้คำว่าฉันในการอธิบาย หลีกเลี่ยงการวิพากษ์วิจารณ์หรือการตำหนิ ซึ่งนั่นอาจทำให้สถานการณ์เต็มไปด้วยความรุนแรงมากขึ้น ใช้คำว่าฉันในการชี้แจงให้เห็นถึงปัญหาดีกว่า โดยควรอยู่ในขอบเขตของความยำเกรงและมีรายละเอียด ยกตัวอย่างเช่น การพูดว่า ฉันรู้สึกโกรธเวลาที่คุณลุกออกไปจากโต๊ะกินข้าว โดยไม่เสนอตัวที่จะช่วยฉันล้างจานล้างชามเลย แทนที่จะพูดว่า คุณไม่เคยช่วยฉันทำงานบ้านอะไรเลย 7. อย่าเก็บงำความโกรธเอาไว้ การให้อภัยคืออาวุธลับที่ทรงพลัง ถ้าคุณปล่อยให้ความโกรธหรือความรู้สึกทางด้านลบ มีอานุภาพเหนือความรู้สึกทางด้านบวกแล้วก็ คุณอาจจะพบว่า คุณเองนั่นแหละที่ต้องนั่งระทมทุกข์อยู่กับความขมขื่นหรือความรู้สึกไม่ยุติธรรม แต่ถ้าคุณให้อภัยคนที่ทำให้คุณรู้สึกโกรธได้ คุณทั้งคู่ก็จะเจอบทเรียนและช่วยเพิ่มความสัมพันธ์ กระชับแน่นกันมากขึ้น 8. ใช้อารมณ์ขันสลายความเครียด ความร่าเริงอาจช่วยลดความตึงเครียดลงได้ ใช้อารมณ์ขันในการเข้าช่วย ให้คุณเผชิญหน้ากับสิ่งที่ทำให้คุณโกรธ และอย่าได้คาดหวังอะไรอะไร คลี่คลายแบบไม่มีทางเกิดขึ้นได้จริง นอกจากนี้ก็หลีกเลี่ยงการใช้คำเสียดสี ซึ่งจะทำร้ายความรู้สึก และทำให้สถานการณ์ยิ่งเลวร้ายเข้าไปกันใหญ่ 9. ฝึกทักษะการผ่อนคลาย เมื่อความรู้สึกโกรธผุดขึ้นมา การใช้ทักษะการทำให้รู้สึกผ่อนคลาย ยับยั้งเอาไว้ซะ โดยฝึกหายใจเข้าออกลึกๆ หรือจินตนาการถึงฉากหลังที่ชวนให้รู้สึกผ่อนคลาย หรือท่องคำหรือวลี ที่ชวนให้รู้สึกสงบ ซ้ำไปซ้ำมา เช่นท่องวลีที่ว่า ใจเย็นๆเอาไว้ นอกจากนี้ก็อาจใช้วิธีฟังเพลง เขียนบันทึก หรือเล่นโยคะสัก 2-3 ท่า หรือทำอะไรก็ได้ ที่ช่วยให้คุณรู้สึกสงบ และเยือกเย็นลงได้ 10. รู้ว่าเมื่อไหร่ที่ต้องการขอความช่วยเหลือ การเรียนรู้ที่จะควบคุมอารมณ์โกรธนั้น เป็นเรื่องท้าทาย แต่ถ้าความรู้สึกโกรธนั้นเกินจะควบคุมไหว คุณก็ต้องรีบขอความช่วยเหลือแล้วล่ะ เนื่องจากความโกรธที่เกินจะควบคุมนั้น อาจก่อให้คุณทำอะไรที่ต้องมานั่งเสียใจในภายหลัง หรือทำอะไรให้คนรอบข้าง ต้องชอบช้ำระกำใจได้